จ้ะเพื่อนๆร้านอาหาร อยู่เยอรมนีนะจ๊ะร้านตรงนี้จะเป็นโดยส่วนตัวน้ำจะมักเอิ่นเป็น ร้านอาหาร ภัตตาคารบ้านทุ่งนะจ๊ะ จะประมาณนี้ด้วยจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆพายาวมากินข้าวข้างนอกจ้ะ
Die sehen ein bisschen besser aus, ne?
สลัดจ้าอันนี้ อาหารฝรั่งจะประมาณนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆอันนี้ของฝรั่งลาวจ้ะ แซ่บบ่
Das ist aber schön Schnitzel.
จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้มากินอาหารฝรั่งจ้ะ แต่ไม่ใช่เป็นของชาวเยอรมันนะจ๊ะเป็นยูโกสลาเวีย This is
Hm?
Restaurant.
Jugoslawien.
ยา เพิ่นจะกินอาหารคล้ายๆบ้านเฮาเด้อจ้ะเพื่อนๆส่วนมากล่ะ เพิ่นจะปิ้งย่างนะคะก็เลยมักจะสลัดส่วนสลัดเป็นบุฟเฟ่ต์สลัดจ้ะ อันนี้จานนี้จานบักใหญ่นึงจ้ะเพื่อนๆซัด
Und?